Upskill p o d c a s t ผมยศศักดิ์มงคลปัญญาเลิศ c o o f s t t l e r r n 1 x x p o พ c a สฟังเพลินๆพ,พัฒนาตัวเองให้พร้อมกับการทำงานในอนาคตก็มาถึง EP ที่6นะครับใน EP นี้เราจะคุยกันเรื่อง trust หรือความไว้วางใจนะครับหัวข้อหรือ t o อปิที่เราจะคุยกันวันนี้คือสร้างความไว้วางใจต้องทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อ3-4สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้อ่านงานวิจัยชิ้นหนึ่งของ h r v a r d b u s i n e s s Review นะครับได้อธิบายถึง the three elements of trust นะครับหรือ3องค์ประกอบของความไว้วางใจซึ่งมันเป็นบทความในหมวดของ emotional intelligence เนาะนะครับ ซึ่งเป็นขีดความสามารถหลักที่ผู้นําต้องมีในศตวรรษที่21ซึ่งเราก็ได้คุยกันหลายครั้งในเรื่องนี้นะครับฮาวา s บิสเนสเรวิวเนี่ยได้ทําการประเมิน360องศาครับจากผู้นําในองค์กรกว่า87,000คนซึ่งผลของการสํารวจพบว่ามีอยู่3ปัจจัยครับที่มีอิทธิพลสูงที่สุดในการสร้างความไว้วางใจจากการจัดอัำดับอิทธิพลทั้งหมดครับและพบว่าทั้ง3ปัจจัยที่ผมจะกล่าวให้ฟังหลังจากเนี้ย มันมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยยะสําคัญนะครับซึ่งไอความสัมพันธ์กันเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยให้ฟังในช่วงสุดท้ายของพอร์ชแคทเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าไอสาองค์ประกอบที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างครับฮาวาดพิชเลดิวบอกว่า3องค์ประกอบที่ว่าเนี่ยองค์ประกอบแรกคือ positive relationship ครับหรือความสัมพันธ์เชิงบวกองค์ประกอบที่2คือ good judgment and expertise ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่ามันคือความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็การตัดสินใจที่ดีแล้วก็อันสุดท้ายคือ consistency ครับ หรือความเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองครับเพราะว่า3องค์ประกอบนี้มีผลสำคัญในการสร้างความไว้วางใจต่อทีมงานนะครับซึ่งบทความนี้คนที่เป็นหัวหน้าง,งานหรือเป็นผู้นำเนี่ยสามารถไปปรับใช้ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดเนาะองค์ประกอบแต่ละตัวให้ฟังก่อน นะครับก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับองค์ประกอบแรกคือ positive relationship นะครับที่เราคุยกันมาสักครู่นี้คือความสามารถของผู้นําในการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่นซึ่งต้องยอมรับว่าผู้นําเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าการตอบสนองและปฏิกิริยาของคนอื่นในทางบวกเนี่ยมันต้องพึ่งพาระดับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเขาครับซึ่งไอระดับความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอยู่4ระดับนะครับหรือ the four level of relationship นะครับเลเวลที่1 รเราเรียกว่า transaction ครับพูดง่างยๆมันเป็นเลเวลที่ถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนอยู่ในเลเวลนี้มันคือเลเวลที่ถามคําตอบคำนะครับแต่ถ้าเป็นเลเวลศูนย์หรือเลเวลติดลบนี่ก็คือ conflict ถูกไหมครับเป็นเลเวลที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันหรืออาจจะมีความขัดแย้งไปนะครับส่วนเลเวลที่2เนี่ยเราเรียกว่า interaction ครับนะครับดีกว่าเลเวลที่1ขึ้นมาหน่อยคือเริ่มมีการปฏิสัมพันธ์กัน นะครับในทางที่ดีขึ้นเนาะนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกันในระดับที่ดีขึ้นกว่าการแค่ถามคําตอบคาจากเลเวลที่1น่เลเวลที่3เนี่ยคือเลเวลที่เรียกว่า engagement ครับหรือระดับที่มีความผูกพันกันนะครับมีความร่วมใจกันในการทํางานครับและเลเวลที่สูงที่สุดของระดับความสัมพันธ์คือ empathy ครับคือเลเวลที่เราเริ่มเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับทวนเร็วๆคือถามคําตอบคําเริ่มมีปฏิสัมพันธ์เริ่มมีความผูกพันและเอาใจเขามาใส่ใจเราแน่นอนว่าระดับความสัมพันธ์ที่สูงขึ้นเนี่ยสะท้อนความคล่องตัวในการทํางานและการมีอิทธิพลต่อจิตใจผู้อื่นซึ่งมันเป็นหนึ่งในคีย์สาคัญของการเป็นผู้นําที่ดีนะครับคำถามคือแล้วต้องทําอย่างไรครับถึงจะสร้าง positive relationship ได้ครับ Harvard Business r วิ i e w เนี่ยแนะนําไว้ให้5ข้อครับ เขาบอกว่าข้อแรกคือ stay in trust on the issue and concern of o u t e r ซึ่งมันแปลเป็นภาษาไทยว่าเราต้องให้ความสำคัญกับปัญหาและความไม่สบายใจของทีมงานฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องให้ความสำคัญในการไปค้นหานะครับสังเกตรวมไปถึงสำรวจว่าตอนนี้ทีมงานเราติดขัดหรือมีความกังวลใจในเรื่องใดนะครับอันที่2คือ balance r e s u l t with concern for o u t e r ครับผู้นำต้องไม่สนใจแค่ตัวเลขอย่างเดียว แต่ต้องสร้างสมดุลระหว่างผลลัพธ์ของงานกับความรู้สึกของทีมด้วยครับผมว่าหลายครั้งด้วยบทบาทของความเป็นผู้นำเนี่ยเราก็ต้องให้ความสําคัญเรื่องผลลัพธ์เรื่องตัวเลขเป็นหลักเนาะมันเป็นตัวชี้วัดสําคัญแต่ในขณะเดียวกันเราก็อย่าหลงลืมว่าคนที่จะสร้างตัวเลขหรือผลลัพธ์ให้เราได้นั้นก็คงเป็นทีมของเรานะครับก็อย่าลืมบาลานซ์ตรงนี้ด้วยนะครับอย่าสนใจแค่ตัวเลขจนลืมจิตใจของคนเนาะนะครับอันที่3คือ g e n e r a t e c o o p e r a t i o n ่นเบทวินอั e เครับคือเราต้องลงไปสร้างความร่วมมือ มากกว่าการนั่งเทียนออกคําสั่งเนาะและที่สําคัญคือเราต้องมีบทบาทในการกระตุ้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมระหว่างทีมกับเรานะครับเป็นความร่วมมือความมีส่วนร่วมที่สร้างสรรค์ด้วยนะครับอันที่4ครับ Resolve c o n f l i c t with o u t e r คือเราต้องไปสลายความขัดแย้งเชิงลบครับแล้วลื้ฟื้นความสัมพันธ์เชิงบวกนะครับผมเชื่อว่าด้วยบทบาทหน้าที่ก็อาจจะ มีความขัดแย้งหรือมีคอนฟ lict ระหว่างเรากับทีมงานอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็ลงไปสะท้อนให้ทีมงานเห็นว่าความตั้งใจหรือเจตนาของเราเนี่ยเราไม่ได้สร้างความขัดแย้งกับทีมเนาะแต่เรากําลังโฟกัสหรือมุ่งเน้นไปสู่ผลลัพธ์นะครับที่พวกเราต้องการร่วมกันนะครับอันที่5คือ give honest นะครับ feedback in the helpful way รเราต้องให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างจริงใจกับทีมนะครับมีฟีดแบ็กที่ดีแล้วก็เป็นฟีดแบ็กที่สม่ำเสมอที่สำคัญต้องเป็นฟีดแบ็กที่มีประโยชน์และนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับอันนี้คือองค์ประกอบแรกนะครับคือ positive relationship นะครับอันที่สองครับคือ good judgment expertise ครับ อันที่สเนี่ยมันหมายความว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สําคัญต่อการสร้างความไว้วางใจคือความเชี่ยวชาญในงานและประสบการณ์เชิงลึกที่เรามีครับรวมไปถึงความสามารถในการตัดสินใจที่ผลของมันเนี่ยสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น แน่นอนครับว่าระดับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคนอื่นเนี่ยทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยที่มีผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ยมันเบาบางลงก็จริงครับแต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดบ่อยๆแล้วมันทําให้ลูกน้องทํางานยากขึ้นไปสร้างผลกระทบที่เจ็บปวดให้กับเขาบ่อยๆเนี่ยก็ทําลายความไว้วางใจเช่นเดียวกันนะครับท่านเคยได้ยินวลีนี้ไหมครับถ้าเราถือค้อนเราจะมองทุกอย่างเป็นตะปู ผมกำลังจะเรียนให้ทราบแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่หายนาะนะครับถ้าเราจะตัดสินใจทุกเรื่องด้วยชุดความรู้เดิมเพียงอย่างเดียวโดยขาดการไต่ตองหรือวิจารณญาณที่เรียกว่า Critical Thinking เนี่ยนะครับ ก็อาจจะสร้างปัญหามากกว่าประโยชน์นะครับซึ่ง Harvard Business Review ได้นิยามปัจจัยนี้ไว้6ข้อครับเขาบอกว่าเ uh, use good judgment when making decision ครับคือผู้นำต้องสามารถตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมโดยมีความเข้าใจองค์ประกอบในการตัดสินใจทั้ง6ด้านนะครับจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าองค์ประกอบในการตัดสินใจทั้ง6ด้านเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเขาบอกว่า helpful f r a m e ครับ คือผู้นําต้องมีความสามารถในการค้นหาและสร้างกรอบการตัดสินใจที่มีประสิทธ,ธิภาพให้ได้อันที่2คือ Clear Value ครับคือผู้นําต้องสามารถทําความเข้าใจคุณค่าจากการตัดสินใจที่ชัดเจนก่อนจะตัดสินใจนะครับถ้าเราทําความเข้าใจกับคุณค่าจากการตัดสินใจชัดเจนไม่ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะลังเลหรือสร้างผลเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะ อันที่2คือ Creative Alternative ครับหรือผู้นําต้องมีความสามารถในการสร้างทางเลือกอย่างสร้างสารรค์โดยสอดคล้องกันนะครับ u s e f u l information คือเราต้องใช้ข้อมูลในการมาสร้างทางเลือกและนํำสู่การตัดสินใจที่ดีด้วยครับที่สําคัญก็บอกว่า Sound Listening ครับคือเราต้องรับฟังเหตุผลในหลักหลายมิติสุดท้ายคือ c o m m t t to Follow ท o u ส s คือการ ติดตามผลการตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นนะครับอันนี้คือปัจจัยแรกเนาะนะครับคือผู้นาต้องสามารถตัดสินใจได้อย่างยอดเยี่ยมโดยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่คือองค์ประกอบในการตัดสินใจทั้ง6ด้านนะครับข้อที่2ที่ h a r v w a r d Business Review เนี่ยได้นิยามเอาไว้ก็คือ Outer Trust the Idea and Opinion ครับซึ่งมันแปลว่าทีมมักจะให้ความเชื่อมั่นในไอเดียและความคิดเห็นของเรางนั้นเราก็ต้องคิดกลับไปใช่ไหมครับว่าเราจะทําอย่างไรให้ทีมรู้สึกเชื่อมั่นและมั่นใจในความคิดเห็นของเรานะครับอันที่3ามนะครับ o u ล e r s ร์ซ e t ออ t r ตอร i i o o ็ i ปเปหลายครั้งที่ทีมงานมาร้องขอความคิดเห็นจากเรานะครับและที่4คือ t h e k r o w o w l e d g e and expertise makes an important contribution to achieving r e s u ซ t s ซึ่งมันแปลว่าข้อมูลความรู้และความเชี่ยวชาญของเรามีส่วนสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายของทีม และข้อสุดท้ายนะครับที่ Howard Business Review ให้คำนิยามปัจจัยที่2เนี้ไว้นะครับคือ can anticipate and respond quickly to p r o b l e m คือเรามีความสามารถในการคาดการเห็นความเสี่ยงและตอบสนองต่อปัญหาหรือวิกฤตได้เร็วหลายครั้งเราสามารถรับมือก่อนวิกฤตหรือปัญหานั้นจะมาถึงเสียอีกนะครับอันนี้คือองค์ประกอบที่2นะครับคราวนี้เรามาดูองค์ประกอบ ที่3ครับคือ consistency ครับหรือความสม่ำเสมอนะครับหรือความเสมอต้นเสมอปลายนี่แหละนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสุดท้ายนะครับขององค์ประกอบในการสร้างความไว้วางใจผลการสำรวจผู้นำกว่า8 7 0 0 0คนนะครับที่ผมได้เล่าไปตอนช่วงต้นแล้วเนี่ยพบว่าผู้นำที่ได้รับคะแนนความไว้วางใจสูงนะครับจะมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยความเสมอต้นเสมอปลายดังต่อไปนี้อันแรกก็บอกว่า a r a l o model and set a good example คือ ผู้นำเนี่ยที่ได้รับความไว้วางใจมักจะเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งความคิดนะครับคือทิ้งนะครับแล้วก็การแสดงออกเทคแล้วก็คำพูดคือ talk กข้อที่2คืออันนี้อันนี้เป็นสำนวนนะครับคือ walk the talk นะครับคำนี้มันเป็นสำนวนที่หมายถึงเป็นคนที่พูดแล้วทำอะ่ะแล้วก็ทำตามที่พูดนะครับอันที่สี่คือ o n e r commitment and keep promise นะครับคือเป็นคนที่ให้เกียรติกับคำสัญญาและรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับทีม ข้อที่4คือ follow the t r u t s on the commitment คือเป็นคนที่รักษาคำพูดและมุ่งมั่นทำตามสิ่งที่พูดเอาไว้นะครับข้อสุดท้ายคือ are willing to go above and beyond what needs to be done เป็นผู้นำที่เต็มใจที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับคิดที่จะก้าวไปข้างหน้ามากกว่าทำสิ่งที่ต้องทำในทุกๆวันถ้าแปลไทยเป็นไทยก็คือไม่ได้สนใจแค่ง,งานประจำที่ทำทุกๆวันครับแต่มองไปข้างหน้านะครับสร้างภารกิจที่ท้าทายเพื่อรับมือกับ ความยากลําบากในวันข้างหน้าที่เข้ามานะครับคราวนี้ครับผมอยากท,ที่สัญญาไว้ตอนต้นว่าเฮ้ยเราจะมาดูความสัมพันธ์ของทั้ง3องค์ประกอบนะครับทวนทักเล็กน้อยนะครับว่าฮาวบิสิตรีวิวเนี่ยทำรีเสิร์ชแล้วพบว่ามีอยู่3องค์ประกอบที่สร้างความไว้วางใจที่เราลงรายละเอียดกันไปเมื่อสักครู่นี้คือ positive relationship นะครับอันที่2คือ g r o u p judgment นะครับ expertise แล้วก็อันที่3คือ consistency ทั้ง3องค์ประกอบเนี่ยนะครับเราพบว่าผู้นําที่มีความเราพบาผู้นําที่มีคะแนนสูงทั้ง3ปัจจัยนะครับจะได้รับคะแนนความไว้วางใจถึง80%แต่ถ้าข้อสังเกตนะครับ แต่หากเลือกปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเราพบว่าปัจจัยด้าน positive relationship หรือความสัมพันธ์เชิงบวกเป็นปัจจัยที่ได้รับคะแนนความไว้วางใจมากที่สุดแต่ถ้าผู้นำคนนั้นนะครับมีคะแนน positive relationship and good j u d g m e n t expertise เนี่ย แต่ขาดความสม่ำเสมอหรือเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยนะครับล้วพบว่าจะทำคะแนนความไว้วางใจลดลงไปถึง17%จนะครับจากที่ถ้ามีครบทั้ง3ปัจจัยสูงเนี่ยใช่ไหมครับจะได้รับคะแนนความไว้วางใจ80%ถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีแค่ความเสมอต้นเสมอปลายอย่างเดียวนะครับแต่เราขาดทั้งความสัมพันธ์เชิงบวกขาดทั้งความเชี่ยวชาญแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจที่ดีเนี่ยนะครับคะแนนความไว้วางใจจะลดลงไป33%จาก80%เลยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นผมขออนุญาตทิ้ง นใน EP นี้ด้วยคำว่า When the trust account is high, communication is easy, instant, and effective. คำพูดนี้เป็นของคุณ Steven R. Covey นะครับซึ่งมันแปลเป็นภาษาไทยว่าเมื่อไหร่ที่คุณได้รับความไว้วางใจการสื่อสารจะง่ายรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ